เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรานะครับผมทีมงานโสเหร่อีกแล้วนะครับผม เราจะมาดู
React ครับผม
รายการ
The Mask ไม่ใช่ The Wall Song ครับ
The Wall Song นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรม The Wall Song กันนะครับผมนะมาดูแล้วก็ทายกัน แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นทีมคุณChatchaiChrisนะครับผมนะกับทีมพวกผมครับ จานบอลจานหมู <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหนกับการทาย อะไร
ทายว่าใครอยู่หลังกำแพง ทั้งหมด3คนนะครับผมมี3คนเราทายกันว่าใครอยู่หลังกำแพง
แล้วยังไงต่อ มันต้องมีการเดิมพันสักหน่อยไหม
ใช่มันมีการเดิมพันแน่นอนครับ
ถ้าเกิดว่าใครทายไม่ถูกจะต้องเสีย
100 บาทนะครับต่อ1คนนะครับผม
เพื่อจะเอาเงินนี้ไปทำอะไร
เอาไปกินข้าวครับ
หาข้าวกิน
ใช่ครับผมจะสิ้นเดือนแล้วนะ
นะครับไปรับชมความสนุกกันได้เลยกันครับกับพวกเราโซเลจัดไป
โอเคครับพี่พร้อมอย่าตื่นเต้น
ไม่เห็นมีใบ
ดีที่สุด
อะไร
ใบครับ ความใบอยู่ตรงนี้หมดโอ้โห
ผมจะเป็นคนใบ้เอง
แอะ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 
ก็อะไรนะให้ถามคำถามได้คนละ2คำถาม
2คำถาม
2คำถาม
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป
คุณเก่งจะดูเพลินคุณอย่าลืม stop นะ
ไปนั่งดูเพลิน
ออกมามากเลย ไม่ชิ
เดี๋ยวเรียกไปแวบไปเจอก็อย่าง
400เลย
โอ้โห
คุณอย่าลืมคุณอยู่ฝั่งเรานะ
ลองคิดลองดูให้ดีสัก
โอ้โหยากจัดเลยใครวะ
แล้วค่อยบอกลาจากกันไป
เสียงไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ลองทบทวนให้ดีในหัวใจ
ไม่ใช่นักร้อง
เอาแล้วอย่าไปพูดเยอะไอ้สัตว์ยังไม่ถามเลยใช่ไหม
ไปใส่ให้ก่อนแล้ว
อยากบอก
เก็บให้เขาถามอ่ะ
เสียงเหมือนออมสุชานะ
เฮ้ย ตายอรไทยหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้พวกแกต้องเงียบๆกัน แล้วค่อยใบ้เอา
เอาล่ะได้แค่นี้นี่สุดยอดมาก
ให้เห็นด้วย
ทำหน้าที่ได้ดีมาก
เราให้เห็นส่วนทรงด้วย
ตัวเอวด้วย
ตัวเล็ก
โอ้ย
ตัวเล็กคือใครก็ได้ทำผมตรงนั้นเหมือนเราไปออกรายการอะไรทักอย่าง
อ่านมุมกล้องหรือเปล่าตัวเล็ก
อ่านมุมกล้องหรือเปล่า เปิดมาส่งชะลูดเลย
ไม่ใช่นักร้อง
เอาเลย
อยากได้คำใบ้หรือยังฮะ
ก็
คนละ2คำถามนะ
ถามผู้หญิงหรือผู้ชายกูจะหาให้
อ่ะถามครับ
เป็น
ผู้หญิงหรือเปล่าครับ
เป็นนักแสดงช่องไหน
เป็นนักแสดงภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์อีกแล้ว
ไม่ได้ละคร
ก็มีเล่นละครบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
ภาพยนตร์
โด่งดังมาจากภาพยนตร์
แล้วเขาอยู่ช่องไหนอ่ะคำถามคือช่องไหนอ่ะ
ไม่มีช่องครับ
ไม่มีช่อง
คือไม่ได้มีสังกัดแบบ
แปลว่าไม่เคยเล่นละครที่เป็นช่องใช่ไหม
อันนี้คือคำถาม
เรื่องที่ดังของเขาอ่ะ
เรื่องที่ดัง
ภาพยนตร์
นึกไม่ออกหรอกผู้หญิงเยอะแยะ
โอ้โหคือบอกไปคือรู้เลยครับอันนี้คำไม่เอาผมให้อีกคำถามหนึ่งพอถ้าบอกไปรู้เลย
เป็นหนังเหรอของ GDS เลยเหรอ
อันนี้คือคำถามเหรอครับเนี่ย
เล่นคู่กับพระเอกชื่อว่าอะไร
ในเรื่องนั้นใช่ไหมครับ
เรื่องไหนก็ได้เหี้ย
อนันดา
โอ้โหแล้วตัว
นี่
โอ้พลอยเชอร์มานไม่ใช่แน่
เอาละ
อนันดานี่เล่นหลายเรื่องซะด้วย
พลอยเชอร์มาน
แล้วเป็นนางเอกด้วย
โอ้โหเนี่ยได้เห็นมาบอกแล้วยากต่อให้รู้ว่าอนันดาไม่นะ
กู search ก่อนใช่อนันดาเปล่าวะชิบหายเลย
เฮ้ย
อนันดาอนันดาอนันดาป่ะ
ไหน
อนันดา
เอาไม่ได้อ่ะพยางค์แรกชื่อเล่นตัวพยัญชนะ
รู้เลย
เฮ้ยอ้าวกี่พยางค์ชื่อเล่นกี่พยางค์
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักชื่อจริงเลย
ตืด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 โอ้โหนี่กูให้ทำนองมาด้วย
ตื้อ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 
ตื้อตื้อ
ตื้อตื้อตื้อ
เอาละคำถามที่สี่ต้องมาครับ
ช่วงนี้มีผลงานอะไรไหม
มีออกรายการครับบ่อยๆออกรายการบ่อยๆใช่ออกรายการบ่อยๆมีข่าวดังมากอุ้ยที่ไปแถมเขา
ใช่ใช่
ไม่แถม
ข่าวดังมากด้วย
นี่เรียกแถมนะแถมแล้วนะนี่
นี่คือแถมมีข่าวดังมาก
เขาสะกิด
ข่าวดังระดับประเทศเลย
ประเทศไปเลยมาละอ่ะผมชวนนะเล่น
เป็นลูกครึ่งไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไทยแท้
ไทยแท้แม่บาบู
ไทยล้วนเลย
แม่บาบู
ไทยแท้แม่บาบูเลย
ล้วนเลย
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยโอ้โหมันฉลาดจังมันช่วยกัน
ติ๊กติ๊กติ๊กชิโร่
อันนี้หมดยังคำถามหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วกลับไปดูก่อน
ใบเพิ่มไหมทุกคนรู้จักแน่นอน
โอ้โห
เฮียไม่ได้ช่วยรุ่นเดียวกับรุ่นเดียวกับผม
พอแล้ว
ออกไปเยอะ
เยอะ
ไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครวะ
สมัย
โอ้ยังไม่รู้เลยใครจำไม่ได้แล้ว
ถึงว่าทำไมเงียบ
ไม่รู้มั่ว
เอา
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป
ลองคิดลองดูให้ดีสักหน่อย แล้วค่อยบอกลาจากกันไป ลองทบลองทวนให้ดีในหัวใจ ยังรักฉันไหม คนดี
อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง
เฮ้ย
หวาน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 
ตั้งแต่เนี่ย กูยังจำไม่ได้เลยว่าใคร
ลูกปัดไหนไม่รู้แล้วนะลูกปัดมีนกนักร้องมั้งแหละ
ลูกปัดไป
โฟกัสจิ
โฟกัส
เอาใบเฟิร์นกูใบเฟิร์น
ไม่
ไม่รู้เอา เฉลย
ไปครับ
หวานเจี๊ยบเลย
ไปแล้ว
ที่คิดมีใจ
โอ้โห
อภิญญา
แต่ผ่านเล่นงานนาน
พลอยครับที่อุตส่าห์พูดอาจจะเป็นพลอยก็ได้นะครับผมก็คนแรกนะครับผมนะทีมChatchaiChrisนะครับตอบ
ผิดครับผม
นะครับ เสียคนละ100 บาทให้พวกเรานะเป็นค่าอาหารหน่อยเป็นค่าอาหารหน่อย เดี๋ยวเราไปดูคนที่สอง
ใช่
ไปดูคนที่สองกันนะครับ ว่าคนต่อไปทีมChatchaiChrisจะตอบได้หรือไม่นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับผมว่าผมเองก็แบบโอ้โหจะใบ้ยังไงดีวะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นักร้องหรือนักแสดง
เดี๋ยวเราไปดูก่อนโอ้โหนี่ไปชิงถามก่อนแล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าใครแบบหัวไม่ไบรท์เนี่ยกินนิวทริไลท์เข้าไปเนี่ยเพิ่มโปรตีนสักหน่อยนะครับ
ว่าแล้วก็ไปชงกินจะได้ตอบถูก ไปดูคนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆจัดไปครับผม
ไป
ได้นะ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอวตางใดกัน
เต้นไม่ถูก
เมื่อกี้ได้ไม่ถูกหรอ
แสนมวนใจ พอพบอูจักสาวเจ้ากรุง
เห็นปะโยกไม่ถูกจังหวะเลย
อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเธอทำไปแล้วกัน ใจเพียงหน้าตา ผู้ใจเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงวันเปิ้นนี้บ่ใจมาคอยเฝ้าเป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่า หากว่าลงต้องจะอยากจะได้
ก็ไม่ได้ร้อง
เปิ้น
ถูกปะ
บ่ใจคน
ไม่ได้ร้องแล้วนี่
บ่เหมือนหากเปิ้น
แล้วก็จะได้แบบทายกันได้ โอ้โห
มีบังซะแล้วไง
แย่เงา
มีคนมาบังซะแล้วไง
ถามได้เลยครับ
ว่าไงพี่ก็
มีลูกแล้ว4 คน
อุ้ย
อ๋อตอบเลยแล้วกัน
โอ้โหนี่แถมให้
มีลูกสี่คนเหรอ
มีลูก4 คน
เฮ้ยจริงเลย
ตามไปเลย
มีลูก4 คนนี่คือใบให้เลยเป็นสายประกวดด้วยอ่ะ
ก่อน
ช่วงนี้มีผลงานอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยครับเพิ่งมาออกนี่แหละ
อันนี้เต็มแล้วนะ
เลี้ยงลูกไอ้เหี้ยมีลูกทั้ง4 คน
จบเลย
เลี้ยงลูกเลยครับ
ตอนนี้เป็น single mom ไหมครับ
ไม่ครับตอนนี้ยังมีสามีอยู่
คนเดิมกับที่เป็นลูก4 คนนั้น
ใช่ครับคนเดิมครับ
ครอบครัวอบอุ่นดี
ครอบครัวอบอุ่นดี
สาม
ไม่ให้ว่าสามีไม่ใช่คนไทย
อุ้ยนี่มันจะรีบไปใบ้อีก
โอ้ยไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
ยาก
เมย์พี่ชาย
ยังไม่มีลูก
เฮ้ย
อันนี้คือคำตอบใช่ไหมครับ
อีกคนนึงไงนั่นน่ะ
สามีนี่ทำธุรกิจหรือว่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรพวกนี้
เป็นนักธุรกิจครับ
ชาวต่างชาติใช่ไหม
ไม่ใช่
ต่ออีกต่ออีก
ตื้อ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 
ตื้อตื้อตื้อเรียต่อเต่าไปอีกแล้วนะ
คำตอบสุดท้ายครับ คำตอบสุดท้าย
คือพวกพี่อ่ะคุยกันคนเดียวกันแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวหนูเนี่ย
หนูยังไม่มีอะไรหัวเลย
กระซิบกระซิบ
รู้ได้ยังไงวะกูใบ้เยอะไปเหรอ
อ้าว
คำถามเพิ่มเฮ้ย
เฮ้ยมีแมวเสียงมีแมว
จะโดนไหมเนี่ยไอ้สัสมันใบ้เยอะเลยเหี้ยตัวนี้ยากไอ้สัส
ใบเต็มที่เลย
เอาผมตอบคนหนึ่งอะคือพลอยชิดจันทร์
อ่ะ
อ่ะ
เอาละ
ใครก็
เรียบร้อยไป
พลอยชิดจัน
เอานะ
เนี่ยไอ้เรื่อง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กัน
หน้าสวย
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัสไปหลุดลูกสี่คนเอาตะแคบ
โอเคคนที่สองตอบ
คนที่สอง
ก็จะหน้าซีดหน่อยๆตอนนี้เหงื่อออกเต็มหลังนะครับผมนะนี่ขนาด100 เดียวนะครับไปดูคนต่อไปกันดีกว่า
ต่อไปคนต่อไปโอ้ต่อไปง่ายจัดเลย
เอาละครับนะเดี๋ยวต่อไปนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมChatchaiChrisจะทายถูกหรือไม่นะครับผมนะจะพบกับความสนุกของเราได้นะครับผมอ้าวเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเพื่อน
ๆมันเป็นแบบไอ้นี่อยู่แล้วนี่เรา
นักร้อง
เราก็ช่วยกันตั้งแต่แรก
ในชีวิตเคย
เนี่ยเสียงแรกต้องเป็นเสียงพี่เบิร์ดเสียงต่อไปต้องเป็นเสียงพี่
แต่ว่าเขา
ต่อไปก็
แต่ถ้าเขาร้อง
เฮ้ยมาได้มาแล้วต่อไปเสียงน้าแอฟ
ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง
แอนคาราบาว
อาจจะเคยเสียใจ
เสียงแอดมาหาคิด
แต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจ พร้อมจะรักไม่กลัวฉัน
เฮ้ย
เพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำจริงใจทุกครั้ง
ฉันเหมือนคนโชค
ติด
ร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง
โอ้โหแม่จริงๆแล้ว
ขอเป็นเธอได้ไหม
พี่แบงค์งูแขนต่อไป
สาปร้าย
คนเลยดิ
เฮ้ยเสียงกลับมาแล้วไม่
เอาละ
ติ๊กชีโร่
มันไม่มีร้องต่อ
อันแน่ ไอสัตว์พยายามไม่ตบตาใคร เดี๋ยวเหงื่อออกหลังอีกไอสัตว์
พี่มองหน้าผม
เล่นเหงื่อออกหลังเลย
พี่มองหน้าผมไหม
เป็นนักร้อง ดังที่มีผลงานอยู่ตอนนี้มั้งไหม
มีครับ
ตอนนี้คือยังมีผลงานอยู่
ยังมีผลงานอยู่ปัจจุบันนี้มีผลงาน
นะ
สไตล์แนวเพลงที่เขาร้อง
ลูกทุ่งแน่นอนสั่งเอื้อน
ดูจากเสียงเอื้อนมา
นักร้องลูกทุ่งใช่ไหม นักร้องลูกทุ่ง
พี่ธรรมดาเขาก็ร้องได้นะ
ตื่นตื่นตื่นนี่เอาเหมือนเดิม
โอเคโอเค
ไม่ไม่ กุ้งสุธิราช
ผู้ชาย
ชัยยานิชัย
โอ้โหนั่นหวานจัดเลย
จังหวัดอะไร
แก่กว่านี้
จังหวัดอะไรครับ
เขาเป็นคนจังหวัด
ยโสธร
เขาเป็นคนจังหวัดยโสธร
Yes
อุ้ยหมดครับคำถามครบแล้วอ่ะ
เป็นผู้บอของ Workpoint หรือเปล่า
มี
หม่ำเราก็ยังก็ได้นะ ไปตายหม่ำชก
มีคำใบ้เพิ่มไหมครับ
เขาเป็นนักฟุตบอล ดูลีกไทยลีก3
มองหน้าผม
ใบลึกจัดเลย
มองหน้าผม
โอ้ถ้ารู้นี่คือโกงแล้ว
พี่มองหน้าผม
อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจ พร้อมจะรักไม่กลัวฉัน เพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำจริงใจทุกครั้ง
ฉันเหมือนคนโชค
ตลอดเลย
เก็บไปแล้วไง
พี่เก็บอยู่นะ
มันวนมามันวนมามันวนมา
ไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร
มาคนละชื่อมาคุณตอบกุ้งสุธิราชเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเอาเต้ยผมก็ไอ้ครูเต้ยดีกว่า
หนูตอบไผ่พงศธร
ไผ่พงศธรครับ ดิโก้
ไอ้เหี้ยเยอะจังเลยวะในหัว
หม่ำไป
หม่ำยักษ์โสธร
เป็นประธานสโมสรฟุตบอลด้วย
ใช่
เบิ้ลปทุมราช
เออเว้ยปทุมราช
เอ้า
เอา
เชื่อง่ายจังวะ
ไม้พี่ลมพร
มากันเลย
ไม่เราได้ให้3คนตอบคำถามเดียวคำตอบเดียว
โอ้โหเรียบร้อย
ไผ่พงศธร ไม่เคยพลาด ใครวะ
ตอบถูกยังไม่ดีใจเลย
ว่างไปอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกที่หนูพูดไผ่พงศธรก็มีอาการ
รอบต่อไปเราสามารถทายได้ทั้งสี่ชื่อ เขาทายถูก เขาทายถูกอีกแล้ว
เราก็โดน
เขาทาย คนไม่มีตังค์
คือตอนนี้ก็พูดชื่อไผ่พงศธรนี่กูหันหน้า หายเลย
ก็เรียบร้อยครับทุกคนแล้วครับน้องๆนะฮะก็เป็นคนที่3เราก็ตอบถูกกันอีกแล้ว ถูก2ใน3ครับน้องๆก็คือตอนนี้ก็คือคนนี้คนละ200ก็800ใช่ไหมไอเราก็คนละ100ก็จบที่ 1,100 บาท
มือใหญ่มือใหญ่
ใหญ่นะก็เป็นรอบหน้านะฮะก็ ฝั่งนี้เขาก็จะกลับมาเป็นผู้ทายบ้างเราก็เป็นผู้ใบ้บ้าง เราเคี่ยวไปเยอะเราก็ได้ปากห้อยอย่างนี้ละ
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอติดตามความสนุกสนานแบบนี้นะครับอาทิตย์หน้านะครับติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับทีมงานโสเหร่ในช่องChatchaiChris sub ไปถึง 10,000 sub นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กด subscribe ด้วย
เลยนะ
สนุกสนุกนะก็
ถ้าอยากตอบถูกสมองดีๆนะเติมโปรตีนนิวไลท์เข้าไปสักหน่อยนะ
เราไม่มีใครแดกเลย
เพราะว่าเขากินนิวไลท์ไง แต่เราใบ้เขาผิด
โดนกูโสเหร่แน่3กระปุกโดนกูโสเหร่แน่
เอาละครับผมวันนี้ก็น่าจะสนุกสนานกันเพียงพอแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับผมบ๊ายบาย
ไปกินนิวไลท์